ด้านหน้านะครับเป็นพระนั่งขัดสมาธิมีฐานผ้าทิพย์มีซุ้มเรือนแก้วนะครับแล้วก็มีปกโพนะครับและเหรียญเนี่ยจะเป็นทรงคล้ายๆจอบหรือเล็บมือ หลักการพิจารณาสำคัญคือ คุณต้องดูให้มันมีรอยประกบก่อนของแม่พิมพ์ด้านหน้าและด้านหลังนะครับเวลาท่านส่องลงไปนะครับพระนี่จะมีเนื้อแดงแบบจำปานะครับเนื้อแดงแล้วก็มีคราบขี้เบ้าคราบขี้เบ้านี้สำคัญมากแล้วก็จะมีจุดเม็ดแดงๆต่างๆเต็มไปหมดเลยนะครับอันนี้สำคัญนะครับธรรมชาติของพระพลิกหลังเนี่ยข้างหลังจะเป็นมะนะครับแต่ว่าผมเข้าใจว่าแม่พิมพ์น่าจะแกะผิดเขาอาจจะตั้งใจให้เป็นมิอุก็ได้นะครับแต่ว่าเป็นมะพอผิดปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับเหนือตัวมะเนี่ยมีรอยจานเป็นคล้ายๆสระอินะครับเพื่อจะให้เป็นมิค่าผิวไฟเนี่ยขึ้นแบบแหมชัดเจนเลยไหมค่าผิวไฟเนี่ยของเก๊ทำไม่ได้เลยนะครับขอบข้างก็จะมีรอยตะไบเก็บนะครับตะไบก็จะเป็นตะไบละเอียดละเอียดนิดนึงมีรอยประกบพิมพ์นะครับแล้วก็แต่งตะไบละเอียดละเอียดรอยตะไบจะไม่ค่อยหยาบนะจะละเอียดนิดนึงนะครับจำผิวพรรณพระจำพิมพ์พระจำขนาดพระให้แม่นนะครับ